สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel เก้าของเก้าค่ะ วันนี้เรามาทำสปาเกตตี้ปลากระป๋องทานกันค่ะ วัตถุดิบที่ใช้เส้นสปาเกตตี้ ปลาแมคเคอเรลกระป๋องในน้ำมัน หรือปลาทูกระป๋องในน้ำมันนั่นเองค่ะ ใบโหระพา กระเทียมสับ ตะไคร้ซอย พริกขี้หนูแห้ง เครื่องปรุงรสมีน้ำตาล ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม เกลือ รายละเอียดวัตถุดิบทั้งหมดอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะ เรามาเริ่มต้มเส้นสปาเกตตี้กันก่อนนะคะ โดยการต้มน้ำให้เดือดด้วยไฟแรง ใส่เกลือลงไปเพิ่มรสชาติให้กับตัวเส้นค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปเวลาต้มเส้นจะได้ไม่ติดกันนะคะ แล้วใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไปต้มนานประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ แล้วแต่ชนิดของเส้นในแต่ละยี่ห้อนะคะ ให้ลองอ่านดูที่ข้างบรรจุภัณฑ์ค่ะ ว่าต้องใช้เวลาในการต้มนานเท่าไหร่ เราจะต้มเส้นให้สุกกำลังดีนะคะ ไม่แข็งเป็นไต หรือว่าไม่สุกเกินจนกระทั่งเละนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอาเส้นไปผัดต่อค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เส้นเราสุกได้ที่แล้วนะคะ ปิดไฟยกลงจากเตา เดี๋ยวเราเทน้ำออกกันก่อนค่ะ นี่ค่ะเส้นสปาเกตตี้ที่ต้มสุกเรียบร้อยแล้ว ตั้งพักไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อมาเราจะนำเครื่องปรุงรสทั้งสี่มาผสมรวมกันก่อนในชามค่ะ เพื่อประหยัดเวลาในการปรุงในกระทะนะคะ เราเริ่มจากน้ำตาลอ้อย หรือใครจะใช้น้ำตาลทรายธรรมดาก็ได้ค่ะ ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว และน้ำมันหอย คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วตั้งพักไว้ก่อนค่ะ หลังจากนั้นนำเนื้อปลาแมคเคอเรลมายีด้วยส้อมค่ะ ให้เป็นชิ้นเล็กๆ เวลานำไปผัดกับเส้นสปาเกตตี้จะได้เข้ากันดีค่ะ เสร็จแล้วตั้งพักไว้ก่อนค่ะ ตอนนี้เรามาเริ่มผัดสปาเกตตี้ปลากระป๋องกันเลยนะคะ โดยตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ร้อนใช้ไฟกลางค่อนไปทางแรงค่ะ หลังจากนั้นใส่กระเทียม ตะไคร้ และพริกแห้งลงไปค่ะ ผัดให้หอมเลยนะคะ กระเทียมกับตะไคร้จะช่วยดับกลิ่นคาวปลาได้บางส่วนค่ะ เมื่อกระเทียมส่งกลิ่นหอมแล้วให้เราใส่เนื้อปลากระป๋องที่เราเตรียมไว้ลงไปค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ นำเครื่องปรุงรสที่เราผสมแล้วใส่ลงไปค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ ตามด้วยใบโหระพาค่ะ คลุกเคล้าให้ทั่วค่ะ นำเส้นสปาเกตตี้ลงมาผัดคลุกเคล้าเช่นกันค่ะ เทคนิคในการผัดเส้นให้เราใช้ตะหลิวหรือทัพพีสองอันนะคะ ช่วยโกยในลักษณะแบบนี้ค่ะ จะทำให้เส้นไม่ขาดเวลาผัดค่ะ ลองชิมรสดูนะคะ ตัวเส้นอ่อนเค็มเล็กน้อยค่ะ ดังนั้นเราจะปรุงรสเค็มด้วยเกลือค่ะ เป็นเทคนิคเล็กๆนะคะ หากเราไม่อยากให้เส้นอุ้มน้ำมากเกินไป หรือกลัวเส้นจะเละ ให้เราใช้เกลือช่วยในการปรุงรสค่ะ เสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ สปาเกตตี้ปลากระป๋องอร่อยไม่คาวค่ะ รสชาติไม่เผ็ดมาก ลองทำทานดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ